ไปยังเนาะ
เออถ้าบ่ได้หมดหันสิตัดคะแนน
เออเอาเขา
เออ
อ๋อปีครบเลยนะสามจันเลย
เอาเด้อเด้อเด้อ
อ๋ออ๋อ
หนึ่ง สอง สาม เอาในขณะนี้คุณจอม
天都快亮了，你又一夜无眠，
จอมว่าจอมว่าจะชนะ
不愿辜负心上的人，你。
คุณพ่อก็ไม่ยอมเหมือนกันคุณพ่อก็ไม่ยอมเหมือนกันคุณจอมก็ไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมกันต่างคนต่างไม่ยอมกันใครจะชนะใครจะชนะคุณพ่อ ผู้ชนะคือคุณพ่อ
อยากซ่า
ผู้ชนะคือคุณพ่อนะท่านผู้ชมผู้ชนะคือคุณพ่อ ลุกแล้วบ่
พอแล้วโอ้ตาแดง
หนึ่ง สอง สาม ในขณะนี้นะท่านผู้ชมท่านจอมท่านจอมกับท่านพ่อใครจะทนกว่ากันนักกีฬามุดน้ำทนนักกีฬามุดน้ำทนว่าใครจะชนะกันต่างคนต่างไม่ยอมกันคุณปอก็ไม่ยอมใครเหมือนกันและคุณจอมก็ไม่ยอมไปคุณปอคุณปอหมุนลงอีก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 คุณปอโอ้ยผู้ชนะผู้ชนะคือคุณจอม เพชรนี้เสมอกันเพชรนี้เสมอกันแล้ว
อ้าวเอ้ยโอ้โห
ถ้าว่ามือหนึ่งบ่ไหวแล้วสิไป เอง ยอมรับว่าตอนนี้